วันนี้เป็นคลิปพิเศษครับของหลานนัด ก็จะตามเขาดูเขาเล่นนิดนึง เด็กคนนี้เล่นดีฮะนิสัยดีพูดเพราะ ครับชื่อในเกมก็ตามนั้นนะผมไม่รู้จะอ่านว่าอะไรนะฮะ
တော့ တော့
เจอกันในเกมนี่แหละครับเด็กที่เล่นเกมพูดเพราะเราก็อยากเล่นด้วยฮะลุงก็เลยอัดคลิปนี้เป็นพิเศษให้เขา เดี๋ยวรอบนี้ตามเขาเองเลยดูเขาอย่างเดียวเลยครับ ดูเอาละกันครับวิธีการเล่น
เอาพี่
ไป
เดี๋ยวคน
โอ้โหเย็นดิ
สองคนนะ2-1นะฮะดูดีๆขวามือเขามีอีกคนนึง เห็นไหมครับเห็นไหม
ဘောဘာဝရကစားတာဒီတာစားလေ
เพื่อนใหม่อีกคนเบอร์3รู้สึกใช่คนไทยไหมผมไม่แน่ใจเพื่อนๆก็ฟังเอาเองนะฮะ โอ้โหดูเอาครับดูเอา
ဘာ
นั่นนี่ดูครับดูนี่
ปฏิบัติการลูกลุงสายชูมาแล้ว
นี่ นี่
ဘာဒီမှာ
เป็นไงครับเป็นไง เดี๋ยวไปกดไลค์เพื่อนๆก่อน โอเคกดไลค์เพื่อนๆเสร็จแล้วอ๋อ
ได้
มีการชุบฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปดู หลานรักหน่อย โอเคครับนั่นแหละครับ